สระเออนะคะ ในคำสระเออมีมาตราตัวสะกดที่มาอยู่กับสระเออ เมื่อสระเออมีตัวสะกด สระเออเปลี่ยนรูปไหมเธอว่า
เปลี่ยน
เปลี่ยนไหมคะ
เปลี่ยน
เปลี่ยนเป็นอะไรเอ่ย
ยอยาสระเอ
เปลี่ยนเป็นยอยักษ์เหรอ
อีสระ
สระอะไร
สระเอสระอีสระอี
สระเออเมื่อมีตัวสะกดสระเออจะเปลี่ยนรูปเป็นเอกับ
อี
สระอตัวนี้จะเปลี่ยนรูปไปเป็น
สระอี
สระอีนั่นเอง นักเรียนอย่านี่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีบางคนที่จำรูปนี้ไปแล้วลืมรูปนี้ รูปนี้เขียนต่อเมื่อมีอะไรคะ
ตัวสะกด
เขียนก็ต่อเมื่อสระเออนั้นมีตัวสะกดป.2ยังจำได้ไหม
จำได้
จิ๋วตะหลิวกิบจิ๋วจำได้ไหมสระเออเปลี่ยนรูปเมื่อมีตัวสะกดนั่นเองนะคะ ไปเข้าห้องน้ำเชิญเสด็จ
แล้ว
กลับห้องเชิญเสด็จ นะคะอ่ะทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าสระเออจะมีการเปลี่ยนรูปเมื่อมีตัวสะ
กด
พร้อมหรือยังพร้อมที่จะฝึกอ่านหรือยัง
พร้อมแล้ว เลิกค่ะเลิกค่ะ
คำแรก พี่ปา
ดุก
พี่ปาอะไรดี
พี่ปลาทูพี่ปลาส้มปลาส้มปลาส้ม
อ่ะพี่ปลาส้มอ่ะพี่ปลาส้มบรรทุกสระเออพี่ปลาส้ม
บรรทุกส
สระเออ บอกครูสิเออสระเออกับตอเต่าอ่านว่าอะไร
ตอเออเตอตอเออเตอตอเออเตอ
พี่ปลาส้มบรรทุก
ตอเออเตอ
พี่
ปลาส้มบรรทุกตอเออเตอ
มอม้าสิเออกระโดดขึ้นตามมา มอม้าสิเออกระโดดขึ้นตามมาอ่ะเมื่อตอเออเตอมีมอ
สะกด
เมื่อตอเออเตอมีมอสะกด ขอให้จำจด อะไรจะเปลี่ยนไป
สระอ
สระอนั้นมันเปลี่ยนไป รีบบอกเร็วไวเปลี่ยนไปเป็นอะไรนะ
สระอี
เปลี่ยนไปเป็นสระ
อี
ดังนั้นต่อเออ เมื่อมีมอสะกด อยากให้จำจดมันอ่านว่าอะไร
ตอเออมอเติมตอเออมอเติมตอเออมอเติม
เติมอะไรเติมอะไร
เติมน้ำมัน
เติมน้ำตาล
เติมน้ำมัน
เติมน้ำ
เติมน้ำมัน
เติมน้ำมัน เติมหมายความว่า เอาไปใส่เพิ่มเข้าไปนั่นเองนะคะ เอาเขียนเติมลงไป พี่ผาส้มบรรทุกสระเออ พี่ผาส้มบรรทุกสระเออ ตัวอะไรนะ ตัวอะไรนะ ตัวอะไรนะต่อเต่าสิเออกระโดดขึ้นตามมาต่อเต่าสิเออกระโดดขึ้นตามมา เมื่อต่อเต่าอยู่กับสระเออบอกครูสิเธออ่านว่าอะไร
ตอเออเตอตอเออเตอตอเออเตอ
พี่ผาส้มบรรทุก
ตอเออเตอพี่ผาส้มบรรทุกตอเออเตอ
บอกใบไม้สิเออกระโดดขึ้นตามมาอ่ะเมื่อตอเออเตอมีบอสะกด เมื่อตอเออเตอมีบอสะกด อยากให้จำจดอะไรจะเปลี่ยนไป
สระเออ
สระอเปลี่ยนไปเป็น
สระอี
สระอเปลี่ยนเป็น
สระอี
สระอเปลี่ยนเป็น
สระอี
พอหนึ่งจุกจิกรีบสะกดเร็วไว
ตอเออบอเตอ
ตอเออบอ
เตอ
ตอเออบอ
เตอ
เติบ
เติบโต
ตัวใหญ่
เติบโต
เติบโตมันมาจากคำว่าเติบโต
เติบโต
มีการเจริญ
ขยาย
โตทำตัวใหญ่ขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อย่างป.1เป็นไงคะ
ตัว
จากเด็กอนุบาล ก่อนจะมาป.1ก็มีการอะไรคะ
โต
เติบโต รู้ได้ไงว่าเรามีการเจริญเติบโตแล้ว
ไม่รู้
อวัยวะส่วนไหนของเรามีการเปลี่ยนแปลงบ้าง
กินนมทุกวัน
ขาเป็นไง
สูง
ขายาวขึ้นนะตัวเป็นไงคะ ตัวสูงขึ้นไปอีก
ผู้
มือ
ขา เอ็นยาวขึ้น
อะไรอ่ะ
แขน
แขนยาวขึ้นแขนยาวขึ้น อะไรอีก
คอยาว
คอยาวเป็นยีราฟเลยไงคอยาว นะคะ ผู้หญิงถ้าเรามีเจริญเติบโตขึ้นส่วนไหนจะเปลี่ยนแปลง อะไรที่พอโตแล้วผู้ชายเนี่ยไม่มีแต่ผู้หญิงมี
นุ่ม
อะไรคะ
นุ่ม
หน้าอกผู้หญิงจากหน้าอกเป็นไงคะ
ใหญ่
ใหญ่ขึ้นนะคะ แต่ผู้ชายยังมีหน้าอกไหมผู้ชาย ไม่มีแต่ผู้ชายจะมีการเปลี่ยนแปลงไงเมื่อมีการเจริญเติบโต ที่อะไร
ก็
คอมันเป็นอะไรคอ มีลูกอะไร
ลูกคอ
ลูกคอ ผู้ชายเป็นลูกอันเดือกก็จะชัดเจนขึ้น แล้วทำให้อะไรเปลี่ยน
เสียง
เสียง นักเรียนเคยได้ยินไหมว่าเสียงแตกหนุ่ม เคยได้ยินไหม
ไม่
เสียงมันจะห้าวขึ้น จากเสียงแหลมๆใช่ไหมคะผู้ชาย
เสียง
เสียงแหลมๆเสียงเล็กๆ ก็จะกลายเป็นเสียงทุ้มๆแล้วก็ใหญ่ขึ้นเมื่อผู้ชายมีการเจริญเติบโต เขียนคำว่าเติบลงไป พี่ผาส้มช่วยร้องหน่อยคุณเจ็บคอ
พี่ผาส้ม
พี่
ผาส้มบาตุสระเอ
รอเรือสิเออกระโดดขึ้นตามมา รอเรือสิเออกระโดดขึ้นตามมาเมื่อรอเรืออยู่กับสระเออบอกครูสิเธออ่านว่าอะไร
รอเออเรือ
รอเออเรือ รอเออเรือแล้วเมื่อรอเออเรือมี
มอมา
ตัวอะไร
มอมา รอเออมาเลย
ตัวอะไร ลักษณะแบบนี้น่าจะเป็นตัวอะไร งองูเมื่อรอเออเรอมีงอสะกด เมื่อรอเออเรอมีงอสะกดอยากให้จำจดอะไรจะเปลี่ยนไป
สระโอ
สระโอเปลี่ยนไปเป็น
สระอี
สระโอเปลี่ยนเป็น
สระอี
เมื่อรอเออเรอมีงอสะกดเมื่อรอเออเรอมีงอสะกดอยากให้จำจดมันอ่านว่าอะไร
รอเอองอเรือ
รอ
เอองอเรือ
อะไรคะคำว่าอะไร
เรือ
อะไรคะ ร่าเริงนะคะ ไม่มีจะเริงนะจะเริงรุ่งเรืองไม่มี มีแต่คำว่าเจริญรุ่งเรืองนะคะร่าเริง หรือเริงร่า ร่าเริงก็คือเป็นไงร่าเริง
แจ่มใส
ยิ้มแจ่มใสสนุกรื่นเริงนะคะ ถ้านั่งเฉยๆมือใครทำอะไรก็ เวียนอยู่ก็ อย่างเงี้ยถือว่ารื่นเริงไหม ไม่รื่นเริงเป็นยังไงยายบุ๋มออกมาให้เพื่อนทำให้เพื่อนดูหน่อยสิ
ไปบุกไป
แสดงท่าทางรื่นเริงให้ครูดูหน่อย เป็นไงรื่นเริงมาตรงนี้ ไหนรื่นเริงเป็นไงอาการรื่นเริงร่าเริงแจ่มใสอาการร่าเริงแจ่มใส อาการร่าเริงแจ่มใส เอามีการไอ้นี่เอวด้วยนะร่าเริงแจ่มใส ร่าเริงแจ่มใส โถแดงใจแบบนี้ร่าเริงแจ่มใสไหม ร่าเริงแจ่มใสยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลาไม่ทุกข์ไม่ร้อนใครทำอะไรฉันก็หัวเราะสนุกสนานไปวันๆนั่นคืออะไรคะร่าเริงตบมือให้ผมหน่อย เขียนคำว่า ร่าเริงลงไปพร้อมไหม พี่พา ส้มบรรทุกสระเออ
พี่ปาโล บรรทุกสระเออ
ตัวอะไร
ยังไม่เห็นเลยก็อะไรเลยอ๋อไปขอไข่จดจ้า จด
จอช้าง
จอจาน
จอจานต่างหากจอจานสิเออกระโดดขึ้นตามมา จอจานสิเออกระโดดขึ้นตามมา เมื่อจอจานอยู่กับสระเออบอกครูสิเออมันอ่านว่าอะไร
จอเออเจอ จอเออเจอ
จอเออเจอเมื่อจอเออเจอมีตัวสะกด เมื่อจอเออเจอมีตัวอะไรสะกดดี
กอควายกอควาย กอไก่ เฮ้ยกอไก่ กอไก่ กอควาย โดเดโดเดโดเด
เมื่อจอเออเจอมี ดาวสะกดเมื่อจอเออเจอมีดาวสะกดอยากให้จำจดอะไรจะเปลี่ยนไป
อออออ
สระอเปลี่ยนไปเป็น
สระอี
สระอเปลี่ยนเป็น
สระ
อี สระอเปลี่ยนเป็นสระอีอ่านว่าอะไร
จอ ดอจืด จอเออดอจืด
อะไรจืด
จืดไม่รู้จักอะ
อะไรจืด
จืดจุมจืด
บัน บันเจิด พี่ปลาส้มบรรทุกสระเออ พี่ปลาส้มบรรทุกสระเออ
ชอช้าง
ตัวอะไร
เนื้อ ชอช้างชอช้าง ต่อตุ้งต่อตุ้งต่อตุ้ง ต่อตุ้งต่อตุ้ง ต่อตุ้งยอยักษ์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 
ยอยักษ์สิเออกระโดดขึ้นตามมา ยอยักษ์สิเออกระโดดขึ้นตามมา เมื่อยอยักษ์อยู่กับสระเออบอกครูสิเธออ่านว่าอะไร
ยอเออเยอ ยอเออเยอ ยอเออเยอ
เมื่อยอเออเยอมีตัวสะกด เมื่อยอเออเยอมีตัวสะกดแล้วตัวสะกดมันเป็นตัวอะไร
ขอยืมแป๊บนึงนะ นอหนู
เมื่อยอเออเยอมีนอสะกด เมื่อยอเออเยอมีนอสะกดอยากให้จำจดอะไรจะเปลี่ยนไป
สระอ
สระ อสระอเปลี่ยนไปเป็น
สระอี
สระอเปลี่ยนเป็น
สระอี
ลองอ่านดูสิอ่านว่าอะไร
ยออีไอยอเออนอเย
อ่านว่าอะไรเพลง
ยอเออนอเย ยอเออนอเย ยอเออนอเย
นี่อะไรเป็นยังไง เสื้อเป็นยังไง
ยับ
ยับอะไร
ยับเยิน
ยับเยินนะคะ
กระโปรงยับ
ยับเยินเพราะว่าเยินก็คือไม่มีชิ้นไม่ดีละไม่เริ่มจะไม่เรียบร้อย เริ่มจะไม่เป็นระเบียบแล้ว เริ่มจะหยองแยงแล้วก็หยองแยงใช่ไหมคะว่าหยองแยง
ยังเลี้ยงไม่บ้างวัวยังเลี้ยงหมดเลย
ไม่เรียบนะคะเยินคือไม่เรียบร้อยนะคะ
แล้วก็หยอง
ยับเยินอ่ะเขียนคำว่ายับเยินลงไป
ยอปั๊มกับ
อ่ะพี่ปา ส้มบรรทุกสระ
เออพี่บาลอมมาเตอสระเออ
บอกครูสิเออ ตัวอะไรมันจะกระโดดขึ้นมา
คุณครูอยู่อายุค่ะเขียงตรงกลางได้ไหมอ่ะจอจ้างไหมอ่ะมันจอจ้าง
อ่ะ ตัวอะไรมีลักษณะแบบนี้
จอจาน
ใครว่าขอไข่ยกมือ อ่ะสองคนอ่ะใครว่าจอจานยกมือ โอเคอ้าวขอไข่หรือจอจานบอกครูสิเอ
กอไก่
กระโดดขึ้นตามมา เมื่อขอไข่อยู่กับสระเออบอกครูสิเออมันอ่านว่าอะไร
ขอเออ ขอ เออ ขอ เออ
เมื่อขอเออเขอมี
นอนอ นอ นอ นอ
เมื่อขอเออเขอมี
นอสะกด
อยากให้จำจดอะไรจะเปลี่ยนไป
สระอ
สระ
อ
เปลี่ยนไปเป็น
สระอี
สระอเปลี่ยนเป็น
สระอี
ลองอ่านดูสิ อ่านว่าอะไร
ขอเออนอเขินขอเออนอเขินขอเออนอเขิน
เขินเป็นยังไงเขิน
เขิน
ไหนเขินเป็นยังไง อ่ะฉันว่าเธอเหมือนสุดเธอมาทำท่าเขินให้เพื่อนดูดิ มานี่แหละได้แสดงแล้ว นี่แหละได้แสดงแล้ว อ่ะ เอาเขินเอาเขินสิเอาเขินยังไง เขินนะเนี่ยเขินเชิญเขียนคำว่าเขินลงไปพี่ผาส้มบรรทุกสระเออตัวอะไร นะเธอ
เออ
ตัวอะไรนะ
กอไก่
ตัวอะไร
เอาขึ้นไปอีกหนึ่งเลยกอไก่กอไก่ กอไก่
กอ ไก่เออกระโดดขึ้นตามมา อ่ะเมื่อกอเออเจอ เมื่อกอไก่อยู่กับสระเออบอกครูสิเออมันอ่านว่าอะไร
กอ เออเก กอ เออเก
กอ
เออเก
เมื่อกอเออเกอมีตัว
ดอเด็กหนู
เมื่อตอเออ
แล้วก็เด้งมันยกเลย ดาด้า ดาด้า ดาด้า
เมื่อกอเออเกอ
มีนอสะกด
เมื่อก
อเกอมีนอสะกด
อยากให้จำจดอะไรจะเปลี่ยนไป
สระอ
สระอเปลี่ยนเป็น
สระอี
สระอเปลี่ยนเป็น
สระอี
ลองอ่านดูสิ อ่านว่าอะไร
กอ เออนอเกินกอ เออนอเกินกอ เออนอเกิน
เกินแปลว่าพอดีไหมถ้าเกิน
ไม่
ไม่พอดี มากเกินไปมากไปนะคะ เยอะไปเรียกว่าเกินนะคะ เขียนคำว่า เกินลงไป พี่ผาส้มบรรทุกสระเอ พี่ผาส้ม
บาตูสระ
เออตัว
ชช้าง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 
กอไก่
ดอเอเด
ดอเด็กสีเออกระโดดขึ้นตามมาดอเด็กสีเออกระโดดขึ้นตามมา เมื่อดอเด็กอยู่กับสระเออ
เมื่อดอเด็กอยู่กับสระเออ
บอกครูสิเออมันอ่านว่าอะไร
ดอเออเดอดอเออเดอเดอดอเออเดอ
ดอเออเดอเมื่อดอเออเดอมีตัวสะกด เมื่อดอเออเดอมีตัวอะไรดี
นอหนูนอหนูกูติดอ่ะ
เมื่อดอเออเดอมีนอสะกด เมื่อดอเออเดอมีนอสะกด อย่าให้จำกดอะไรจะเปลี่ยนไป
สระอ
สระอเปลี่ยนเป็น
สระอี
สระอเปลี่ยนเป็น
สระอี
ลองอ่านดูสิ อ่านว่าอะไร
ดอเออนอเดินดอเอนอเดินดอเอนอเดิน
เป็นไงเดิน
เดิน
เดินก็คือการก้าว
ขา
เท้าไปข้างหน้านะคะ เดินถ้าถอยหลังเนี่ยเรียกว่าเดินไหม
ไม่
ทำไมอะเรียกว่าอะไร
เดินเหมือนกัน
เออเดินเหมือนกันแต่เดินถอยหลังนะคะการเดินคือการก้าวเท้านั่นเอง
คุณที่มีโยกจับ